อืม
ใช่ใช่ใช่
ไม่ทำงานทำการกันเหรอ
น่าเลย
ไปมิด
มิทูซี
ใช่
อีกแล้ว อีกแล้วอ่ะ
มิด
เออ
มิดแล้วยิงให้หมดไม่ต้องวาง
ไม่สโมกอ่ะ
มีผมปิดขวาให้
เยอะเยอะเยอะ
ขวาสอง ดักหลังด้วยตัวนึง
เอเคลียร์ เอเคลียร์เอเคลียร์
เออ
ดักห้องสมุด
เอเคลียร์นะ
ไม่มีใครดูซีทีทางบ้านเรานะ
หลังเข้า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 
บอกแล้วดูหลังไว้ตัวนึง
โอ้โหกระโดดยิงเข้าหัวพี่หน้าห้องสมุด
เอาสมุดออมหลังเร็วๆ แอบ
ขอตาตัวนี้ขอตา
เอ้มึงเล็งนานยังไง
ตาขอตา
มันไม่ยอมยิง
ตาไม่ต้องเล่นรอให้มันพูดเลย ตาหนีอยู่เลยหนีดิ
แต่อย่าหนีเพิ่งหนี
หนีเดียว
ว่าเอยิงไม่ตายหรอกปืนมันไกล เอ้ยมันวิ่งตามตาไปว่ะ
<laughs> ตาหนีหนีหนี
ตาอ้อมหลังตา
ตามันฆ่ามึงวะตา
เออวิ่ง
วิ่งอ้อมหลังตาตาตูดตูดหลังเข้า
ซ้ายเจอ
ตาย
ตายยกแก๊งไอ้สัส
ใจยกเก่ง
ไอ้ยังวิ่งวน
วิ่งบนไปหนังแขกเลย
เออ
ไอ้ตาไม่ยิงกันวะ
ผมวิ่งวนเนี่ยวิ่งเล่นกับมันอยู่ ยิงมันแล้วสะกิดมันแล้วเมื่อกี้เนี่ย
มีไหมเจ้า
อยู่ไม่อยู่ไม่มี
หายละ
อุ้ยเข้าหัวเลย
ดูถังปูนนี่ถุงปูนนี่ มีเคลียร์
โอ้ยผมแตกบอมดรอป
เข้าบีเข้าบีง่ายเข้าบีง่าย
บอมดรอปบอมดรอปแปลดรอป
ตาพี่เห็นนะทำอะไรอ่ะ
อ๋อพี่ผมอะ
ยิงจนหมดแม็กยังไม่โดนเลย
เออ ผมมาเซ็งตัวเองอยู่นะ
พอมีเหรอวะ
แล้วบอมไป drop ด้วยนะประเด็น
สวยสวย
นี่คืออะไร
ไอ้วันที่ผมพีคพี่ก็ไม่อยู่
กลับไปบีไหมเจ้า
บีเหรอ
ไปดิปะ
ได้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 
วันนี้ผมมันไม่ได้เลย เนี่ย อยากจะแคปให้ดูจริงๆเลยวันนั้นนะ
ไอสัตว์รอกูด้วยดิ
ไปไปพี่ไปไป
บีบีบี ไปแล้วแฟดแล้วแฟดแล้ว
เรียบร้อยเอตาแตก
นะ ดีดีเจ้าดี
ห้องปูนทีม บท
มันยิงมาจากไหนเอ
มานะซีทีปะ
ที
มันยิงอยู่ตรงเนี้ยโจ้เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยไอ้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
มันขึ้นไปไงของมันวะ เก็บหัวเพื่อนนะ
บูทไง
เก็บหัวไง
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
ที่เราสโมกปิดนี่ไม่มีประโยชน์เลย
มุมพี่นัทเลย
ดูไม่เห็นมุมตาไงกูเลยยิงมัน
อ๋อโทษ
มุมหากิน
แล้วเดี๋ยวให้เดี๋ยวผมเอเคก่อนขอยิงแม่งสักตัวก่อน
เฮ้ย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  ไปดี
เดี๋ยวมาครับผมไปเอาของแป๊บ
ไปยิงอะไรแน่
หลบทางให้หน่อยพี่เจ้าหลบทางพี่หลบทางผมหลบทางผม หลบทางพี่หลบทาง
เหี้ยไม่โดน
ไข่สโมกวะ
อ่ะ
เรียบร้อยตาย
มีสองตัว
ไป
เฮียเอาระเบิดไปแดกไอ้สัตว์
บนบ้านตัวนึงโอเคเบล
อะไรเนี่ย อะไร
อยู่ไหนมั่งอะ
ระเบิดอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ที่กู
ไปดิ
เอบอกบนบ้านนะ
บนบ้านมีออฟตัวนึง
แตกมาแล้วเขายิงแตกมาแล้ว
อ้าวเราก็ไม่พูดอ่ะ
ไม่พูดอ่ะ
โทษ มิดพี่มิด ทางสี แต่แหละ
แย่งกูยิงมัน โอ้ย
กูไปละมันวิ่งกลับไปละ
เจอใบหนึ่ง
ซีทีบ้านเราอ่ะ
ไปทางไหนให้รอกูด้วยเฮ้ย
เนี่ยเหรอ กา
ตัวใครตัวมัน
ตายไหมเนี่ย
ไปไหน
ออฟสองตัวเมื่อกี้เนี่ย
ใครเอา ไหนเอ๊ะปะ
ไม่เอา เอาก็ได้
ไม่เอาอ่ะ
จะโหดกันไปดิ
คุมหลังบีให้กูแล้วกัน
ไปดิ
หลบทางมือเพิง ไอสัตว์
ไม่มีเจ้า
ไม่มีวะแม่งคิดในวะ
ให้เขาเลย
อยู่บนหลังคา
ใช่เหรอ
โจ้ดูฝั่งนี้โจ้
ไปฟัง
บนหลังคาขวามือพี่นัทอะ ตรงอพาร์ตเมนต์อะ
ไอสัตว์ไฟไหม้
โอ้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 
เอายิงกันเองตายหัวแตก
ยังไงจะเข้าไหม
เข้า
ไอ้เหี้ยมันยิงมาวะเอ กูแฟด
ไปเดี๋ยวพี่ดูเองทีมไป
ไปพี่หลบผมก่อนพี่หลบผมก่อน โอ้ยแฟด โอ้โหแฟด
อะไรวะ
พี่เอสีเหลืองสีเหลืองใช่ป่ะพี่ ไอพี่โจ้ข้างหลังพี่อ่ะ
เปลี่ยนลูกปืนอยู่ไอ้สัตว์แม่งเอ้ย
ใช้แฟลชเต็มหน้ากูเลยกูกำลังส่งเลย
สวยพี่วางได้เลย
ไปเคลียร์ลูกเอาระเบิดมา
เอเคลียร์เอ้ยไม่บีเคลียร์แล้ว
เจ้าเอา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เข้าหน่อยเข้าหน่อย
CT ตัวหนึ่งทางพี่นัทตัวหนึ่ง
ระเบิดไปแดกไอ้เหี้ย
CT ตัวท้าย CT ตัวสุดท้าย น่าจะเข้าโบสถ์แล้วมั้งพี่ระวังนะ
โบดโจ้
ชัวร์ได้
เดี๋ยวไม่มี
อ๋ออยู่ซอก ซ้ายพี่เอใช่ไหม
ร้านเนี่ย
อะไรพี่เออ
ไอ้สัตว์เอ้ยนัดเดียวเหลือเก้าเลือดเหลือเก้า
เฮ้ย เออปุยมุ้ย
นี่
คุณไม่ว่ามีจุด
<laughs>
ถ้าไม่ตายเมื่อกี้มึงโดนมีดกูสับแน่สัส
ไม่เอา
เหลือกันเอ้าเดี๋ยวพี่จะตายก่อนเพื่อนเลย
ไอสัตว์แล้วให้หน่วยบุกทะลวงถือระเบิดด้วยนะ
อะไรพี่ตายเลย
ไข่แม่งแฟดวะ
เอ้า
มันพี่
มันเปล่าพี่
มันแฟดมันแฟด
เอ้าโดนหน่อย
โซดีออนในสัตว์
มันแฟด
อ้าวโซเดียน
โซดีออนนั่นน่ะปาระเบิดแสงออกไปน่ะ
เอาไอสัตว์นัดเดียวเข้าหัวอีก
กลางอ่ะน่ะ
ผมเพิ่งปาตอนพี่ตายไปแล้ว
โซเดียน
โอ้แตกใส่หน้าเลย
แฟดมันพี่มันขึ้นนี่อยู่มันขึ้นอยู่
ใช่เหรอ
เงินอะ เฮ้ย ทีซีทีเมื่อกี้เนี่ยซีทีเราอะ
เออตรงบันไดอ่ะ น่าจะออฟอาทิตย์
ใช่ผมเลยต้องอ้อมแล้วล่ะผมคิดว่านายออกเพราะเห็นปากกระบอกปืนยาว
มันรู้แล้ว
มาแล้วทีมวิ่งมา ออฟออฟ เออ
วิ่งไปเอทันไหม
ทัน
ทัน
โอเค
พี่ว่ามันอ้อมว่ะ ทีมสวนกันวิ่งสวนกันวิ่งสวนกัน
มาแล้ว ถึก
ไอ้เหี้ย
แอบเลย
ไปหาที่แอบดีๆเลย บนบ้านแม่งเลย
ผมไม่กล้า
เห็นออฟข้างหน้าปะเก็บออฟมาด้วยนะ
อ๋อโอเคพี่
มาละ
ขึ้นเครื่องบนทีม What the fuck
อ่า เดี๋ยวนะมันก็วิ่งอ้อมบีเพื่อมามิดเหรอ
<laughs> เย่ เออ
มันไม่ได้ยินเสียงตอนวิ่งสวนกันเหรอถามจริง
อะไรวะ อะไรวะ
พี่ได้ยิน
วิ่งสวนกันแท้ๆ
วิ่งสวนกันเลย วิ่งวนน่ะ
หนังอินเดียสัส
มันไม่ได้ยินเหรอ เป็นผมจะวิ่งตามหลังมาเลยนะ
หนังอินเดียฟอร์มยักษ์
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
เอ้
หัวร้อนอ่ะ
ย
เรียบร้อยไม่พอใจว่ะพี่ เนี่ยผมโลอ่ะผมขึ้นไปก่อนได้นะ
อะไรอะไร
ผมขอเช็คระเบิดแป๊บนึงพี่ขอเช็คระเบิดข้างหน้า
เด็ก
อ๋อติด
โอ๊ยโอ๊ยไอ้เหี้ย
นั่นผมอยู่เล่นให้
มันอยู่ในสโมกเลย หน้าพี่โจอะ และ
หมดเอเคเอเค
วางวางวาง
ไม่มีบอล
กูรอแป๊บนึง
ปาไฟหน้าห้องสมุดนะ ไม่มีคนดูมิด
หัวแตก รอดรอดรอด
ไปดาว
เฮ้ยพี่
ตรงไหนวะนะ
โหดจังโหดจังอะ
โหดไหม โหดไหม
โหดเกินเกินปุยมุ้ย
ทำไมไม่เล่น snipe ตั้งแต่เกมที่แล้ว
ฟุกเด็ก
เกินปุยมุ้ย
สุดยอด
โดนแบนเหรอ
ขอปืนได้นะพี่ใครเอาไหม ตาเอาป่ะ
เอาอะไร
โอเค
ไม่เอามีการริวแล้ว
เกินปุยมุ้ย
เอามันมีสี่คนเหรอ
ใช่พี่เมื่อกี้มันหลุดไปก่อนหน้านี้เกมนึง
เอา93 93มิดมิดมิดดันดันมาใกล้เลย ตายไปดิ
ยิงกันเองแล้วอ่ะ อ๋อวาร์ป
พี่มันเข้าไปในบ้าน โอ้โหเฮียอยู่ตรงผมเลยสองตัว
โอเค
ตรงทางขึ้นอพาร์ตพี่ระวังหลัง
ตายตายเอะบีเคลียร์บี
แตก
พี่ดูหลังคนนึงดูหลังคนนึงมาสองตัวหลัง
เคลียร์แล้ว บีเคลียร์แล้วบีเคลียร์แล้ว
เคลียร์แล้ว
มาคน
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
บีเคลียร์แล้ว
โจโจ
หลังมาสองตัวระวังนะ
เอา นี่ว่ามันอ้อมอีกแกให้พวกนี้มันชอบอ้อม CT CT
นะซีทีตัวหนึ่ง
เอ๊ะดูทีเลย
โอ้ยลงศพลงศพซ้ายซ้าย
ไอสัตว์ไอสัตว์ห้องโบสถ์ห้องโบสถ์
ลงศพลงศพ
ซ้ายพี่มาแล้ว
ล็อกให้ล็อกให้ลงศพ ไอ้เหี้ยเอ้ยที่กูมี
เอาพี่นัท
ไม่ใช่พี่ได้ยินเสียงตรงนี้ไง
อ๋อตกใจ
ลงศพตัวสุดท้าย ออฟออฟ
เอสายดิเพื่อนดวลเลย สุดยอด
เฮ้ย
ถือว่ายังโอเค
อันนี้ฟุกใช่ไหมเนี่ย
เทป
คำนวณไว้แล้วนี่
คำนวณไปแล้วคำนวณไปแล้ว
เอเดอร์ กับโดนเวลา
เฮ้ย เกินปุยมุ้ย
เธอเราโหดใช่ไหมวะ
ทีมถ้าเกิดกูยิงตัวนั้นไม่โดนอ่ะพี่ก็จะตายตัวตรงนี้ไป
ใช่คือยังไงก็ตาย <laughs> มีแต่ตายกับตาย
กูต้องเอามาตัวนี้ก่อน
ก็ถือว่าโอเค แต่เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงทางซ้ายเลยนะแม่งย่องมา
มิดวิ่งมามิดวิ่งมามิดวิ่งไว แตกแตก
โอ้ไปเจ้า
มันฆ่ากันทำไมวะน่ะ
ไฟไหม้อยู่ไฟไหม้ โอ้ยไฟไหม้
มันฆ่าเพื่อน จนติดลบอ่ะ หัวน่าจะร้อนน่าดู
ที่อพาร์ตมีตัวนึงนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนไฟไหม้ตูด
ไม่มี
ไม่หรอ
เข้าเอมาแล้วเนี่ย
ขอเช็คก่อน
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ยโหดจังวะ
มือสไนด์สายสะบัดนี่หว่า
เดี๋ยว
trick shot trick shot ซ้อมมานาน
เรามานานไม่ได้ใช้
นี่ถ้าไม่โยนสไนด์ให้ไม่เกิดแล้วเนี่ยมึงเนี่ย
เกิดไม่เกิด
<laughs>
มันไม่เล่นกันแล้วทีมัน
เออมันฆ่ากันเอง
ปล่อยเมาส์แล้ว
มันเทมไอ้นี่หมดแล้วอะมันเหมือนมันท้อแล้วมันก็เทกันแล้วอะ
ไอ้ต้าไปทำอะไรมันนะ
มึงดูเจเจดิติดลบแล้วอ่ะ
โอ้โห
ไอ้ต้าไปทำอะไรมัน
คิวเพื่อนจะติดลบอ่ะ
นะพี่ มันโดนไอ้นี่ผมเข้าไป เอา
น่ะเป็นไง30
จริงๆถ้ามันสู้อีกนิดมันก็ได้นะ
โอ้ยเรียบร้อย
ไอ้สัส
ไอ้โจตัวลอย
โคตรเหี้ย
ระเบิดเต็มหน้า
ใช่ฆ่ามัน
หน้าทีมอะตัวหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เอตัวหนึ่ง
ตายตาย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอกับเต็ก
บานาน่าทีม
มานาตายแล้ว
นี่ทางนี่
อพาร์ตเมนต์ทั้งนั้นอะ
ล่าสุดมันปาไฟมา
เฮ้ยในนี้ในนี้ในนี้ ในบ้านในบ้าน
อพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์
ตอนหลังไหนอี
พาร์ทไหนอะ
พาร์ทไหนพี่
กูวิ่งรอบพาร์ทแล้วเนี่ย
อ้าวเฮีย
พาร์ตมันพาร์ตมัน
ฟังเพี้ยน กูฟังเพี้ยนมา
พาร์ทมันอะไรพาร์ทมันวิ่งอยู่เนี่ยบอมอยู่ไหมเนี่ย
เฝ้าบอมเลยเฝ้าบอมเลยโอ้ยอยู่บานาน่าไอ้สัส
โอ้โหแต่ละคน
กลัวได้เจอ
วิ่งกันให้วอกเลย
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยว่ะ กล่องสเน็ก
สนิก <laughs>
โอ้พี่ถูกกับกล่องนั้นอีก
9 บาทปะ
สมัยก่อนนะแพงอยู่
สมัยไหน
กล้องใหม่แม่งแพงทุกวันเลยนะ
ธรรมดาพี่
100 up
เล่นกันไปก่อนเกมนึงพี่เดี๋ยวผมกินอะไรแป๊บ
300 อ้าว
แน่ไปยิงก็เราอะ
กิน